เอาแล้วครับผมสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมแบบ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 เยอะ Flappy Little Pony กันนะ เออเกมในเว็บไซต์มันเล่นเกมในเว็บหน่อยนะ มีในหมดกับ Apple Jack ที่มีมีเพื่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆมันแปลกๆอย่างนี้ Apple Jack มีปีกด้วยเหรอ เวทเรื่องโห มันมีปีกด้วยวะ เพื่อให้บินได้ก็คือต้องมีปีกจะเล่นคือถ้าเล่นใน one player ก็ใช้เมาส์คลิก ใช้เมาส์คลิก คลิกคลิกเอ้ยแต่กระตุกกระเจ้าอีก เว้ยเลย ควยเหอะเสร็จ ผมไม่ได้กล่าวนะครับเจอรี่บอก โอ้ยขึ้น ขึ้นไป พอ พอเลยพอเลยพอแล้วไม่เล่นเลย เดี๋ยวค่อยเล่นกัน two player เป็นไงครับนี่ครับใช้ อ่าแน่ผมเล่นสองอันเลยกด อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย สอง สองอันเลย นั่นคือว่า Rainbow Dash เล่น spacebar ส่วน Applejack เล่น ลูกลูกศรนี่มันขึ้นลูกศรขึ้นเนี่ยลูกศร เป็นลูกศรขึ้นเนี่ย กดกด เล่นสองอันไปเลย กดโอ้แยกกดแยกเล่นแยกแยกภาษาการเล่นนะแยกภาษาการเล่น โอ้ยตกทั้งคู่ตกทั้งคู่ เอาใหม่เลยตกคู่เลย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยโดนคู่ไม่ได้ดูเกม อู้เข้ายากนะเข้ายากทำยากเลย ถือว่าทำยากใครเลขแยกแยกภาษาการเล่นอย่างนี้ไม่ได้ ต้องให้ต้องชวนเพื่อนมาเล่นคอม ต้องชวน อู้อู้ <laughs> เร็วเลยลองไปแล้ว <laughs> ลองมาคู่ไปเลยไป แต่ว่าแจ็คไม่มีปีก โอ้ย โอ้ยก็มันก็ตกมือกับแอปเปิลแจ็คไปหน่อย โอ้เจ็ดร้อยสกอร์กับโฮแทก็มีแค่สองอันเนี้ยไม่รู้เล่นไปทำไม อ้าวไปกดผิด แยกกันเล่น ก็อย่างนี้ จะเล่นไปทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ข้างล่างใต้ description แล้วกัน ก็ผมเขาไม่ให้อภัยครับ <laughs> อีสัสไม่อภัยอะไรคำหยาบที่กูพูดผมพูดอะ ไม่ให้อภัย โอ้ยจึงอย่างไรมาก ไอ้เวทแค่นี้ก็ตายเลยวะ ออนหักในโบแดนแค่นี้ตัวแล้วก็เจ็บโอ้ย แค่นี้แล้วก็เจ็บ ออนหักในโบแดนมันแค่นี้โดนแล้วก็เจ็บโธ่ ว้าว ดูมันแยกกับสายกันเล่นอีกรอบ เฮ้ยคุยเหอะคุยเหอะเฮ้ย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 ขึ้นดิวะ ขึ้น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 ไม่ขึ้น เฮ้ยเหลือสองชีวิตอ่าเหลือสองชีวิตนะจะมีชีวิตบอกด้วยนะนะข้างบนนะเหลือหนึ่งชีวิตนะ เออ โอเคเลยโบได้ชนะ เล่นไปทำไมวะ เออ โอ้โหเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง ยังมีอีกเวอร์ชันอีกเนี่ยโอ้โห ก็ไม่รู้ แต่เพิ่นจังสืบ จังไรเถอะจังไรเถอะจังไรเถอะ โอเคขอจบเพลงกันได้กันนะ กับ Flappy Little Pony มีหลายอันนะ Flappy เกม Flappy เพปเพปปี้เบิร์ดเนี่ย ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน กับเพจนี้แนะนำแค่นี้พอแล้วไม่ไม่เล่นแล้ว โอเคสวัสดีครับ